เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดภิกษุ เสนอ ตอนที่ 4 เรื่อง พระมหาโมคคัลลานเถระ เอตทัคคะในทางผู้มีฤทธิ์ พระมหาโมคคัลลานเถระเป็นบุตรพราหมณ์นายบ้านในหมู่บ้านโกลิตคามในชื่อว่าโกลิตะตามชื่อของหมู่บ้านมารดาชื่อโมคคัลลี คนทั่วไปจึงเรียกท่านว่าโมคคัลลานะตามชื่อของมารดา ท่านเป็นสหายที่รักกันมากกับอุปติสสมานพเที่ยวแสวงหาความสุขความสำราญตามประสาวัยรุ่นและพ่อแม่มีฐานะร่ำรวย นอกจากนี้ยังมีอุปนิสัยใจคอเหมือนกัน และยังได้ออกบวชพร้อมกันอีกด้วย พระมหาโมคคัลลานเถระเมื่ออุปสมบทได้7 วันได้ไปทำความเพียรอยู่ที่ป่าใกล้บ้านกัลวาลมุตตคามแขวงมคธถูกถีนมิทธะคือความง่วงเหงาเข้าครอบงำ ไม่สามารถจะทำความเพียรได้ขณะนั้น พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ สวนเพสกลาวัน ซึ่งเป็นสถานที่ให้เหยื่อแก่เนื้อใกล้เมืองสุงสุมารคีรีอันเป็นเมืองหลวงของแคว้นภัคคะ ทรงทราบด้วยพระญาณว่า พระโมคคัลลานะโงกง่วงอยู่จึงทรงทำปาฏิหาริย์ให้ปรากฏ ประหนึ่งว่าเสด็จประทับอยู่ตรงหน้าทรงแสดงอุบายสำหรับระงับความง่วงแก่เธอตามลำดับดังนี้ 1. โมคคัลลานะ เมื่อเธอมีสัญญาอย่างใดแล้วเกิดความง่วงขึ้นเธอจงทำไว้ในใจ ซึ่งสัญญาอย่างนั้นให้มากจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 2. ถ้ายังละไม่ได้ เธอควรตรึกตรองถึงธรรมที่ได้เรียนมาแล้วได้ฟังมาแล้วให้มากจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 3. ถ้ายังละไม่ได้เธอควรสาธยายธรรมที่ได้เรียนได้ฟังมาแล้วให้มากจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 4. ถ้ายังละไม่ได้เธอควรย้อนช่องหูทั้งสองข้างและลูบตัวด้วยฝ่ามือจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 5. ถ้ายังละไม่ได้ เธอจงลุกขึ้นแล้วลูบในตาลูบหน้าด้วยน้ำเหลียวดูทิศทั้งหลายแงนดูดวงดาวจะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงได้ 6. ถ้าเธอยังละไม่ได้เธอควรทำไว้ในใจถึงอาโลกะสัญญา คือกำหนดความสว่างไว้ในใจเหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืนทำใจให้เปิดให้สว่างจะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงได้ 7. ถ้าเธอยังละไม่ได้เธอควรเดินจงกรมสำรวมอินทรีย์ มีจิตไม่คิดไปภายนอกจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 8. ถ้าเธอยังละไม่ได้เธอควรสำเร็จสีหไสยาสน์นอนตะแคงข้างขวาซ้อนเท้าให้เหลื่อมกันมีสติสัมปชัญญะหมายใจว่าจะลุกขึ้นเป็นนิจเมื่อตื่นแล้วควรรีบลุกขึ้นด้วยตั้งใจว่า เราจะไม่ประกอบความสุขในการนอนและการเคลิ้มหลับอีกจะเป็นเหตุให้เธอละความง่วงได้ เมื่อพระพุทธองค์ตรัสสอนอุบายเพื่อบรรเทาความง่วงโดยลำดับ จนที่สุดถ้ายังไม่หายง่วงก็ให้นอนแต่ให้นอนอย่างมีสติเมื่อประทานอุบายแก้ง่วงดังนี้แล้วจึงประทานพระโอวาทอีก3ข้อคือ 1. ดูก่อนโมคคัลลานะเธอจงทำไว้ในใจว่า เราจะไม่ชูงวงคือความถือตัวว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ เข้าไปสู่สกุลเพราะถ้าภิกษุถือตัวเข้าไปสู่สกุลด้วยคิดว่าเขาจะต้อนรับเราอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าคนในสกุลเขามีการงานมากก็จะเกิดอิจฉาระอาใจ ถ้าเขาไม่ใส่ใจต้อนรับเธอก็จะเก้อเขินคิดไปในทางต่างๆเกิดความฟุ้งซ่านไม่สำรวมจิตก็จะห่างจากสมาธิ 2. ดูก่อนโมคคัลลานะเธอจงทำไว้ในใจว่า เราจะไม่พูดคำอันเป็นเหตุเถียงกันเพราะถ้าเถียงกันก็จะต้องพูดมากและผิดใจกันเป็นเหตุให้ฟุ้งซ่านไม่สำรวม และจิตก็ห่างจากสมาธิ 3. ดูก่อนโมคคัลลานะ ตถาคตไม่สรรเสริญการคลุกคลีด้วยประการทั้งปวงแต่พระพุทธองค์ก็ไม่ทรงตำหนิการคลุกคลีไปทุกอย่างคือเราไม่สรรเสริญการคลุกคลีกับหมู่ชนทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตแต่เราสรรเสริญการคลุกคลีด้วยเสนาสนะอันสงบสงัดปราศจากเสียงอื้ออึงควรแก่การหลีกเร้นอยู่ตามสมณวิสัย ลำดับนั้น พระมหาโมคคัลลานะได้กราบทูลถามถึงข้อปฏิบัติอันเป็นธรรมชักนำไปสู่การสิ้นตัณหาเกษมจากโยคะคือกิเลสเครื่องประกอบให้จิตติดอยู่ พระพุทธองค์ตรัสสอนในเรื่องธาตุกรรมฐานโดยใจความว่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เมื่อได้สดับว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นก็ควรกำหนดธรรมเหล่านั้น ในยามเมื่อเสวยเวทนาอันเป็นสุขหรือทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่ง และให้พิจารณาด้วยปัญญาอันประกอบด้วยความหน่ายความดับและความไม่ยึดมั่นถือมั่นจิตก็จะพ้นจากอาสวะกิเลสเป็นผู้รู้ว่าชาตินี้สิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว พระมหาโมคคัลลานะได้สดับพระบรมพุทโธวาทนี้แล้วปฏิบัติตาม และก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในวันนั้นอันเป็นวันที่7หลังจากที่ท่านได้อุปสมบท เมื่อพระมหาโมคคัลลานะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วท่านเป็นกำลังสำคัญของพระศาสนาช่วยแบ่งเบาภารกิจและยังพุทธดำริต่างๆให้สำเร็จด้วยดีเพราะท่านมีฤทธิ์มีอานุภาพยิ่งกว่าพระสาวกรูปอื่นๆ จนได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้มีฤทธิ์ และทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งพระอัครสาวกเบื้องซ้ายโดยทรงยกย่องให้เป็นอัครสาวกคู่กับพระสารีบุตรว่า พระสารีบุตรเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาเปรียบเสมือนมารดาผู้ให้กำเนิดบุตรพระโมคคัลลานะเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายเปรียบเสมือนนางนม ผู้เลี้ยงทารกที่เกิดมาแล้ว พระสารีบุตรย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล พระโมคคัลลานะย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในคุณธรรมเบื้องสูงขึ้นไป นอกจากนี้พระโมคคัลลานะยังเป็นผู้มีความสามารถในการนวกรรมคืองานก่อสร้าง พระบรมศาสดาเคยทรงมอบหมายให้ท่านรับหน้าที่นวกรรมมาทิฏฐายีคือผู้ควบคุมดูแลการก่อสร้างวิหารบุพารามที่เมืองสาวัตถีซึ่งนางวิสาขาบริจาคทรัพย์สร้างถวายอีกด้วย พระมหาโมคคัลลานเถระเมื่อบวชและสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วปรากฏว่าท่านมีความสามารถโดดเด่นในทางอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายท่านสามารถแสดงฤทธิ์ไปยังภูมิของสัตว์นรกและไปยังโลกสวรรค์ชั้นต่างๆ ท่านได้พบเห็นสัตว์นรกในขุมต่างๆที่ได้รับความทุกข์ทรมานด้วยผลบาปกรรมที่ทำไว้ในเมืองมนุษย์ได้พบเห็นเทพบุตรเทพธิดา ที่ได้เสวยความสุขจากการทำบุญไว้ในเมืองมนุษย์เช่นกัน ท่านได้นำข่าวสารของสัตว์นรกและของเทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้นมาแจ้งแก่ญาติและชนทั้งหลายให้ทราบ ทำให้บรรดาญาติและชนเหล่านั้นพากันละเว้นกรรมชั่วลามกอันจะพาตนไปเสวยกรรมในนรกพากันสร้างบุญกุศลอันจะนำตนไปสู่สุคติโลกสวรรค์ และพร้อมกันนั้นก็พากันทำบุญอุทิศไปให้แก่ญาติของตน เหล่าชนบางพวกที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็พากันละทิ้งลัทธิศาสนาเดิม มาศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ทำให้พวกเดรัจฉีทั้งหลายต้องเสื่อมจากลาภสักการะเป็นอยู่ลำบากอดอยากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องที่พระมหาโมคคัลลานเถระไปเยี่ยมชมโลกสวรรค์ชั้นต่างๆมีเรื่องกล่าวไว้ในคัมภีร์ธรรมบทหมวดปิยวรรคและโกทวรรคว่า วันหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานเถระได้ขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ด้วยอริยฤทธิ์ได้เห็นปราสาทหลังหนึ่งมีแสงแวววาวด้วยแก้วนานาประการมีขนาดใหญ่ทั้งกว้างทั้งสูง มีนางเทพธิดาอยู่ในปราสาทนั้นจนเนืองแน่น พระเถระจึงถามว่าแม่เทพธิดา วิมานนี้เป็นของใครเกิดขึ้นเพื่อใคร ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญวิมานนี้เกิดขึ้นเพื่อนันทิยะ ผู้สร้างศาลาสี่มุขสี่ห้อง ถวายพระบรมศาสดาพวกดิฉันมาเกิดในที่นี้ก็ด้วยหวังว่าจะได้เป็นบาทจาริกาของนันทิยะนั้น แต่จนบัดนี้ก็ยังไม่พบนันทิยะเพราะท่านยังไม่ละอัตภาพจากโลกมนุษย์เลย ขอพระคุณเจ้าได้โปรดนำข่าวสารไปบอกแก่นันทิยะให้ละอัตภาพมนุษย์อันเปรียบประดุจถาดดิน มาถือเอาอัตภาพอันเป็นทิพย์ซึ่งเปรียบประดุจถาดทองคำล้ำค่าในโลกสวรรค์นี้ด้วยเถิดเจ้าข้า อันที่จริงวิมานนั้นได้เกิดขึ้นบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พร้อมกับขณะที่นันทิยมานพได้สร้างศาลาจตุรมุขมีสี่ห้องถวายแด่พระบรมศาสดาแล้วหลั่งน้ำทักขิโนทกลงบนฝ่าพระหัตถ์ของพระบรมศาสดา พระเถระได้จาริกท่องเที่ยวไปยังสวรรค์ชั้นอื่นๆได้พบเห็นวิมานทองของเหล่าเทพบุตรเทพธิดาทั้งหลายแล้วได้ไต่ถามเทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้นว่า ท่านทำบุญอะไรทำทานด้วยสิ่งใด จึงได้เสวยบุญได้รับทิพยสมบัติวิมานแก้ววิมานทองอันงดงามยิ่งนักเช่นนี้ เทพบุตรและเทพธิดาเหล่านั้นต่างก็รู้สึกละอายที่จะบอกแก่พระเถระ เพราะบุญทานที่ตนกระทำนั้นมีประมาณเพียงเล็กน้อยคือ บางองค์บอกว่าเพียงรักษาคำสัตย์จึงได้สมบัติคือวิมานนี้บางองค์บอกว่าเพียงห้ามความโกรธจึงได้วิมานนี้บางองค์บอกว่าเพียงถวายอ้อยลำเดียวจึงได้วิมานนี้บางองค์บอกว่าเพียงถวายมะพร้าวลิ้นจี่ผลเดียวจึงได้วิมานนี้ พระเถระจาริกไปยังสวรรค์ชั้นต่างๆพอสมควรจะทยาศัยแล้วก็กลับมายังสู่โลกมนุษย์ นำข่าวสารที่ได้พบเห็นมาแจ้งแก่หมู่ชนทั้งหลายซึ่งต่างก็พากันศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาทำบุญสร้างกุศลเพื่อหวังผลอันเป็นสุขสมบัติในประโลก สมัยหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ของนักบวชนอกพระพุทธศาสนานามว่าอัคคิทัต จึงรับสั่งให้พระมหาโมคคัลลานะเถระไปอบรมสั่งสอนให้เขาลดทิฏฐิมานะละการถือลัทธินั้นเสีย พระโมคคัลลานเถระรับพระพุทธบัญชาแล้วไปยังสำนักของอัคคิทัตตะนั้นกล่าวขอที่พักอาศัยสักราตรีหนึ่งแต่อัคคิทัตตะปฏิเสธว่าไม่มีสถานที่ให้พักพระเถระจึงกล่าวต่อไปว่าอัคคิทัตตะถ้าอย่างนั้นเราขอพักที่กองทรายนั้นก็แล้วกัน ที่กองทรายนั้นมีพญานาคตัวใหญ่มีพิษร้ายแรงอาศัยอยู่อัคคิทัตตะเกรงว่าพระเถระจะได้รับอันตรายจึงไม่อนุญาตแต่เมื่อพระเถระรบเร้าหนักขึ้นจนต้องยอมอนุญาตพระเถระจึงเดินไปที่กองทรายนั้นพญานาคเห็นพระเถระเดินมารู้ว่าไม่ใช่พวกของตนจึงพ่นพิษเข้าใส่พระเถระ ฝ่ายพระเถระก็เข้าเตโชกสิณบังหวนควันไฟให้กลับไปทำอันตรายแก่พญานาคทั้งพระเถระและพญานาคต่างก็พ่นควันไฟเข้าใส่กันและกันจนเกิดแสงรุ่งโรจน์โชตนาการ พิษควันไฟ ไม่สามารถทำอันตรายพระเถระได้แต่สามารถทำอันตรายแก่พญานาคได้ฝ่ายเดียว อัคคิทัตตะกับบริวารมองดูแล้วคิดตรงกันว่าพระเถระคงจะมอดไหม้ในกองเพลิงเสียแล้วพร้อมทั้งคิดว่าสาสมแล้วเพราะเราห้ามแล้วก็ไม่ยอมเชื่อฟัง รุ่งเช้าอัคคิทัตตะพร้อมกับบริวารเดินมาดู ปรากฏว่าพระเถระนั่งอยู่บนกองทราย โดยมีพญานาคขดรอบกองทรายแล้วแผ่พังพานอยู่เหนือศีรษะพระเถระจึงพากันคิดว่าน่าอัศจรรย์สมณะองค์นี้มีอานุภาพยิ่งนักขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จมาถึง พระมหาโมคคัลลานเถระจึงลงจากกองทรายแล้วเข้าไปกราบบังคมทูลอาราธนาให้เสด็จประทับนั่งบนกองทรายแล้วกล่าวกับอคิทัตตะว่า พระพุทธองค์เป็นศาสดาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระพุทธองค์ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาค ทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้อคิทัตตะพร้อมทั้งบริวารเลิกละการเคารพบูชาภูเขาป่าต้นไม้และจอมปลวกเป็นต้นที่พวกตนพากันบูชาเคารพว่าเป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุด ให้หันมาระลึกถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อันเป็นสิ่งประเสริฐสุดนำไปสู่การพ้นทุกข์ทั้งปวง เมื่อจบพระธรรมเทศนาอคิทัตตะและบริวารได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งหมดแล้วกราบทูลขอบรรพชาในพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาได้ประทานให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา เรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระมหาโมคคัลลานเถระนั้นมีมากแต่นำมากล่าวไว้ในที่นี้พอเป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้ พระมหาโมคคัลลานเถระผู้เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมและความสามารถในที่ปาฏิหาริย์เหนือกว่าพุทธสาวกรูปอื่นๆแต่ท่านก็เป็นผู้มีอัธยาศัยใจกว้างไม่กีดกันไม่เบียดบังความดีความสามารถของคนอื่น ไม่ฉวยโอกาสชิงความดีความชอบจากผู้อื่นดังจะเห็นได้จากเรื่องต่อไปนี้ สมัยหนึ่งเศรษฐีชาวเมืองราชคฤห์ อยากจะเห็นพระอรหันต์ที่แท้จริงเพราะในเมืองราชคฤห์นั้นมีเจ้าลัทธิหลายสำนักซึ่งต่างก็โอ้อวดว่าตนเป็นพระอรหันต์ทั้งที่การปฏิบัติและหลักคำสอนก็แตกต่างกันเป็นอย่างมากและหาแก่นสารไม่ได้จึงให้บริวารกลึงไม้จันแดงทำเป็นบาทแล้วผูกติดปลายไม้ไผ่ต่อกันหลายๆลำตั้งไว้แล้วประกาศว่าผู้ใดเป็นพระอรหันต์ก็ขอจงเหาะมาเอาบาตรนี้ไปเถิด เจ้าลัทธิทั้งหลายปรารถนาจะได้บาตรแต่ไม่สามารถเหาะมาเอาไปได้จึงมาเกลี้ยกล่อมเศรษฐีให้ยกบาตรให้ตนโดยไม่ต้องเหาะขึ้นไปแต่เศรษฐีก็ยังคงยืนยันว่าต้องเหาะขึ้นไปเอาเองเท่านั้นจึงจะได้ขณะนั้นพระมหาโมคคัลลานเถระกับพระปิณโฑลภารทวาชเถระกำลังยืนห่มจีวรอยู่บนก้อนหินใหญ่ เพื่อเข้าไปบิณฑบาตในเมืองได้ยินพวกชาวบ้านพูดกันว่าในโลกนี้คงจะไม่มีพระอรหันต์เพราะวันนี้เป็นวันที่7แล้วที่ท่านเศรษฐีประกาศให้พระอรหันต์เหาะมาเอาบาตรแม้แต่ครูทั้งหกที่โอ้อวดกันนักกันหนาว่าเป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่สามารถเหาะขึ้นไปเอาบาตรมาได้เลยเราเพิ่งรู้วันนี้เองว่าพระอรหันต์ไม่มีในโลกพระเถระทั้งสองต้องประกาศให้ประชาชนทั้งหลายรู้ว่าในพระพุทธศาสนามีพระอรหันต์อยู่จริงดังนั้นพระมหาโมคคัลลานเถระแม้จะมีฤทธิ์มีอานุภาพมากกว่า มีอายุพรรษามากกว่าแต่อาศัยความที่ท่านเป็นผู้มีใจกว้างมีความเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นต้องการให้คุณของพระเถระรูปอื่นปรากฏบ้างจึงบอกให้พระปิณโฑลภารทวาชเถระเหาะขึ้นไปเอาบาตรนั้นลงมาจนเศรษฐีและชาวเมืองพากันแตกตื่นมาดูอย่างโกลาหล อีกเรื่องหนึ่งคือ เมื่อพระบรมศาสดาทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้วเสด็จขึ้นไปจำพรรษาณดาวดึงส์เทวโลกมหาชนที่ประชุมกันอยู่ที่นั้นไม่ทราบว่าพระพุทธองค์หายไปไหนจึงพากันเข้าไปถามพระมหาโมคคัลลานเถระ แม้พระเถระจะทราบเป็นอย่างดีแต่ท่านก็ไม่ตอบโดยตรงกลับบอกให้ไปถามพระอนุรุทธเถระทั้งนี้ก็เพื่อยกย่องคุณความรู้ความสามารถของพระพุทธสาวกรูปอื่นๆให้ปรากฏบ้างนั่นเอง วันเวลาผ่านไปตามลำดับเข้าสู่ปัจฉิมโพธิกาล ขณะที่พระมหาโมคคัลลานเถระพักอยู่ที่กาลศิลาในมคธชนบทนั้น พวกเดรัจฉีทั้งหลายมีความโกรธแค้นพระมหาโมคคัลลานเถระเป็นอย่างมากเพราะความที่ท่านมีฤทธานุภาพมากสามารถกระทำอิทธิฤทธิ์ไปเยี่ยมชมสวรรค์นรกได้ แล้วนำข่าวสารมาบอกแก่ญาติมิตรของผู้ไปเกิดในสวรรค์และนรกให้ได้ทราบประชาชนทั้งหลาย จึงพากันเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทำให้พวกเดรัจฉีต้องเสื่อมคลายความเคารพนับถือจากประชาชน ลาภสักการะก็เสื่อมลง ความเป็นอยู่ก็ลำบากฝืดเคือง จึงปรึกษากันแล้วมีความเห็นเป็นอันเดียวกันว่า ต้องกำจัดพระมหาโมคคัลลานเถระเพื่อตัดปัญหาตกลงกันแล้วก็เรียรายเงินทุนจากบรรดาศิษย์และอุปถากของตน เมื่อได้เงินมาพอแก่ความต้องการแล้วได้ติดต่อจ้างโจรให้ฆ่าพระเถระ พวกโจรใจบาปได้รับเงินสินบนแล้วพากันไปล้อมจับพระเถระถึงที่พักแต่พระเถระรู้ตัวและหลบหนีไปได้ถึง2 ครั้ง ในครั้งที่3พระเถระได้พิจารณาเห็นกรรมเก่าที่ตนเคยทำไว้ในอดีตชาติติดตามมา และเห็นว่ากรรมเก่านั้นทำอย่างไรก็หนีไม่พ้นจึงยอมให้พวกโจรจับอย่างง่ายดายและถูกพวกโจรทุบตีจนกระดูกแตกแหลกเหลวไม่มีชิ้นดีพวกโจรแน่ใจว่าท่านตายแล้วจึงนำร่างของท่านไปทิ้งในป่าแห่งหนึ่งแล้วพากันหลบหนีไป ในอดีตชาติพระมหาโมคคัลลานเถระเกิดเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ต่อมาเมื่อเจริญเติบโตขึ้นพ่อแม่ทั้งสองประสบเคราะห์กรรมตาบอดด้วยกันทั้งสองคนเป็นภาระที่ลูกชายคนเดียวต้องปรนนิบัติเลี้ยงดู การงานทุกอย่างทั้งนอกบ้านในบ้านลูกชายจัดการเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่ทั้งสองมิต้องกังวล ต่อมาเมื่อพ่อแม่เห็นว่า ลูกชายอยู่ในวัยที่สมควรจะมีครอบครัวได้แล้วจึงจัดการสู่ขอหญิงสาวที่มีชาติตระกูลใกล้เคียงกัน ให้มาแต่งงานเป็นคู่ของลูกชายทั้งที่ลูกชายไม่ได้เต็มใจ เพราะตนเองผู้เดียวก็สามารถปฏิบัติเลี้ยงดูบิดามารดาได้เป็นอย่างดี เมื่อบิดามารดาเป็นภาระจัดการให้แล้วก็ไม่ขัดความประสงค์ของท่าน เมื่อแต่งงานแล้วชีวิตครอบครัวที่มีลูกสะใภ้พ่อผัวแม่ผัวอยู่ร่วมกันมาในระยะแรกๆก็ราบรื่นสงบสุขเป็นอย่างดี เมื่อการเวลาผ่านนานไปนานไป ลูกสะใภ้ก็เริ่มรังเกียจพ่อผัวแม่ผัวที่ตาบอดด้วยกันทั้งสองคน จึงหาวิธีกำจัดท่านทั้งสองด้วยการยุแย่สามีให้เกลียดชังพ่อแม่คือ เมื่อสามีออกไปทำงานนอกบ้านก็แกล้งทำบ้านเรือนให้สกปรกรุงรัง เมื่อสามีกลับมาก็ฟ้องว่าพ่อแม่ทั้งสองเป็นผู้กระทำ ตนเองไม่สามารถที่จะทนเห็นทนอยู่กับผู้เฒ่าตาบอดทั้งสองคนนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ระยะแรกๆสามีก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นักได้แต่รับฟังแล้วก็นิ่งเฉยแต่เมื่อภรรยาพูดบ่อยๆและเห็นบ้านเรือนสกปรกมากยิ่งขึ้นจึงเชื่อคำของภรรยา และได้ปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับคนแก่ตาบอดทั้งสองคนนี้ดี เอาท่านใส่เกวียนไปฆ่าทิ้งในป่าภรรยาเสนอความคิดเห็น สามี แม้จะไม่เห็นด้วยกับความคิดเช่นนี้เพราะตนเป็นคนรักและกตัญญูต่อพ่อแม่มาตลอดแต่เมื่อภรรยารบเร้าไม่รู้จบสิ้นจึงใจอ่อนยอมทำตามที่ภรรยาแนะนำรุ่งเช้าได้จัดอาหารเลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดีแล้วกล่าวว่า ข้าแต่คุณพ่อคุณแม่ ญาติที่อยู่หมู่บ้านโน้นต้องการให้ท่านคุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมพวกเราไปกันวันนี้เถิดลูกชายให้พ่อแม่นั่งบนเกวียนแล้วออกเดินทางพอถึงกลางป่าส่งเชือกบังคับโคให้พ่อถือไว้แล้วพูดหลอกว่า คุณพ่อจับปลายเชือกนี้ไว้โคจะลากเกวียนไปตามทางนี้ ทราบว่าในป่านี้มีพวกโจรซุ่มอยู่ลูกจะลงเดินตรวจดูโดยรอบ เมื่อลงเดินไปได้สักครู่หนึ่งก็เปลี่ยนเสียงร้องตะโกนประหนึ่งว่าเสียงโจรดักซุ่มอยู่แล้วก็เข้ามาทุบตีทำร้ายบิดามารดา ฝ่ายบิดามารดาเชื่อว่าเป็นโจรจริงๆแม้จะถูกทุบตีอยู่ก็ร้องร้องบอกให้ลูกรีบหนีไป พ่อแม่แก่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงลูกจงรักษาชีวิตไว้เถิด ลูกชาย ทั้งๆที่พ่อแม่ร้องบอกอยู่อย่างนั้นก็ยังทุบตีจนตายด้วยมือของตน ทิ้งศพไว้ในป่านั้นแล้วตนเองก็เดินทางกลับบ้าน อันหนึ่ง ในอรรถกถาสรพังคชาดกคัมภีร์ขุททกนิกายกล่าวเนื้อความในตอนนี้ว่า ลูกชายพอได้ยินเสียงบิดามารดาร้องบอกให้รีบหนีไป ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ก็กลับคิดได้ว่าตนทำกรรมหนักพ่อแม่แม้จะถูกเราทุบตีอยู่นี้ก็ยังร้องคร่ำครวญด้วยความรักและห่วงใยให้เรารีบหนีไปโดยไม่ได้คำนึงถึงชีวิตของตนเองดังนี้แล้วจึงเข้ามาบีบนวดให้แล้วบอกกับพ่อแม่ว่าบัดนี้พวกโจรหนีไปหมดแล้วจากนั้นก็นำท่านกลับมาปรนนิบัติดูแลที่บ้านเป็นอย่างดีลูกชาย เมื่อตายแล้วต้องชดใช้กรรมในนรกเป็นเวลานานเมื่อพ้นจากนรกแล้วมาเกิดใหม่ต้องถูกทุบตีจนแหลกละเอียดอีกหลายร้อยชาติในชาติสุดท้ายนี้ แม้จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์มีฤทธิ์สามารถจะดำดินล่องหนจนหายตัวได้ เหาะเหินเดินฟ้าอากาศก็ได้ แต่ก็ไม่สามารถจะหนีผลกรรมได้ท่านจึงยอมให้พวกโจรจับทุบจนร่างแหลกเหลวดังกล่าวมานั่นเอง พระมหาโมคคัลลานเถระคิดว่า เราควรจะไปกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนจึงจะปรินิพพาน ดังนี้แล้วก็เรียบเรียงสรีระกายประสานกระดูกผูกให้มั่นด้วยกำลังฌานเหาะมาเฝ้าพระบรมศาสดา ถวายบังคมแล้วกราบทูลลาปรินิพพาน พระพุทธองค์ตรัสถามว่า โมคคัลลานะเธอจะปรินิพพานที่ไหนเมื่อไหร่ ข้าพระองค์จะนิพพานที่กาลศิลาในวันนี้พระเจ้าข้า โมคคัลลานะถ้าอย่างนั้นเธอจงแสดงธรรมแก่ตถาคตก่อนด้วยว่าการได้เห็นพระเถระเช่นเธอนี้จะไม่มีอีกแล้ว พระโมคคัลลานเถระได้รับพระพุทธบัญชาแล้วจึงทำปาฏิหาริย์เหาะขึ้นบนอากาศ แสดงพระธรรมเทศนาแล้วลงมาถวายอภิวาทกราบทูลลาไปยังกาลศิลาและปรินิพพานณที่นั้นตรงกับวันแรม15ค่ำเดือน12หลังจากพระสารีบุตรนิพพานได้15วัน พระผู้มีพระภาคเสด็จไปพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทั้งหลายทรงเป็นองค์ประธานจุดเพลิงฌาปนกิจศพให้ท่านขณะนั้นฝนดอกไม้ทิพย์ตกลงมาโดยรอบบริเวณ มหาชนพากันประชุมทำสักการะอธิธาตตลอด7วัน พระพุทธองค์โปรดให้สร้างเจดีย์บรรจุอัฐิไว้ณที่ใกล้ซุ้มประตูแห่งพระเชตวันมหาวิหารนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อพระอัครสาวกทั้งขวาและซ้ายนิพพานหมดแล้วก็เปรียบประหนึ่งต้นหว้าแจที่กิ่งใหญ่ทั้งสองหักลงแล้วคงเหลือแต่พระอานนท์ผู้เป็นพุทธอุปถากเพียงองค์เดียวเที่ยวติดตามประหนึ่งว่าเงาตามพระองค์ฉะนั้น